เราจะเปลี่ยนจากการจ่ายเพื่อการรักษาเป็นจ่ายเพื่อคุณภาพชีวิตของคน เราจะเปลี่ยนจากการที่เราใช้งบประมาณแบบคาดเดา จะเป็นงบประมาณที่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ด้วย AI เราจะเปลี่ยนจากการที่ดูแลผู้ป่วยแบบแยกส่วนต่างคนต่างทำจะกลายเป็นที่เราสามารถที่จะดูแลผู้ป่วยด้วยการมีทีมที่ดูแลสุขภาพอย่างครบวงจร และนี่คือยุคใหม่ของ 30 บาท AI ที่เราคาดหวังไว้ทำให้ 30 บาท รักษาดี อยู่ดี ตายดี เกิดขึ้นอย่างแท้จริง และมีศักดิ์ศรีและเท่าเทียม วันนี้ปัญหาของสปสช หรือ 30 บาทรักษาโรคเนี่ยเคยมีคนพูดเอาไว้ บอกว่ามีความท้าทายคืองบประมาณไม่พอ งบประมาณปีหนึ่งปีหนึ่งที่ประมาณ 170,000 180,000 ล้าน มาถึงวันนี้พอจริงไหม โรงพยาบาลที่ให้บริการรักษาพยาบาลเนี่ยงบประมาณที่ได้รับเนี่ยไม่พอสำหรับค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาล วันนี้นโยบายเรื่อง 30 บาทจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการนำเอาเทคโนโลยี AI ซึ่งกำลัง เข้ามามีบทบาทสำคัญมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ไม่แพ้กับเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลในหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมานะครับ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ข้อมูลจริงของทั้งประเทศ เราต้องรู้ว่าวันนี้เรามีคนในแต่ละวัยเท่าไหร่ เราต้องรู้ว่าเรามีคนที่เป็นโรคเรื้อรัง เช่นเบาหวานความดันสูง โรคไตเท่าไหร่ วันนี้ตัวเลขต่างๆ ไม่มีการเก็บรวบรวมอย่างเป็นระบบ เราควรจะสามารถที่จะทำนายได้ว่าภาระโรคล่วงหน้าในอีก 2 ปีข้างหน้าหรืออีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไง ถ้าเราดูจากทิศทางของการเกิดขึ้นของโรคและพฤติกรรมของคน ถ้าเราต้องการที่จะบอกว่า เราอยากให้ 30 บาทรักษาทุกโรค สามารถที่จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดทำให้ประเทศไทย ซึ่งวันนี้เราได้รับการจัดอันดับนะประมาณอันดับที่ 22 ของโลก ในการที่มีหลักประกันสุขภาพที่ดูแลประชาชน เราเป็น1ใน 3 ของประเทศกำลังพัฒนาที่ดูแลประชาชนด้วยหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่ดีที่สุด มีทั้งคิวบา มีทั้งคอสตาริกา และประเทศไทย แต่วันนี้เราถ้าหากเรามีการพลิกวิธีคิดครั้งใหญ่ มีการใช้ AI เข้ามาที่จะทำระบบข้อมูลใหม่ทั้งหมด คำนวณงบประมาณใหม่ทั้งหมด มีการใช้ AI เข้ามาช่วยในแง่ของการสร้างการดูแลผู้ป่วย โดยมุ่งผลลัพธ์ ไม่ใช่มุ่งแค่การรักษาว่าให้ยากี่ตัวผ่าตัดกี่ครั้งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยดูจากคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยจริงๆเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ 30 บาทรักษาทุกโรคเปลี่ยนไปในแง่การที่ไม่ใช่แค่งบประมาณลดลง แต่คุณภาพชีวิตของประชาชนจะดีขึ้นด้วยนะครับ